ได้ไหมอ่ะทุกคนหนูขออนุญาตแป๊บนึงนะพอดีว่าพี่ปุ๊กลุ๊กเขาร้องไห้เพราะเขามาไลฟ์กับเราแล้วเขาเจอดราม่า แล้วตอนนี้เขากำลังร้องไห้อยู่
อ๋อ
ขอแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเขา
เอาเลยเอาเลย ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ตอนนี้เขาโดนทัวร์ลงแป๊บนึง
อยา กเล่นกับน้องยูจีนแล้วแบบอะไรอ่ะ
อ่ะไปนั่งเล่นกับน้องยูจินต่อไปลูกไป
เราขึ้นกล้องคู่พี่เขาไปได้ไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้า
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โอไม่เอาไม่ร้องไห้เด็ดขาด
พี่ทำไม
ไม่ได้ยิน
น้องเจน
ไม่ร้องไห้
น้องเจน
ตลาดของหนูมีความสุขความบันเทิงแม่ค้ามีหลากหลายรูปแบบแต่เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราแค่ต้องการทำให้ทุกอย่างมันแตกต่างจากคนอื่นแค่ทุกคนบอกมาว่าไม่ชอบเสียงดังต่อไปเราก็แค่ปรับเดี๋ยวไลฟ์หน้าพี่ปุ๊กลุกมาไลฟ์เลยนะเดี๋ยวให้คิวด่วนขอเสียงแบบนางงามจักรวาลเรียบร้อยเบาหวิวทั้งไลฟ์เลย
ผลที่ 20 ไทยแลนด์ร้องไห้แล้วอ่ะจบ
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรน้องขอบคุณน้องมากๆนะ เออเสียเวลาน้องทำ
โอ้ มันไม่ได้ปัญหาไลฟ์เจนนี่ช่องเจนนี่ไม่ได้ปลิว
ขายของเนี่ย
ไม่มีปัญหาค่ะพี่ปุ๊กลุกรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นและแก้ไขได้หลังจากที่พี่ปุ๊กลุกเกิดปัญหาเมื่อวานใช่ไหมทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นก็คือวันนี้เราเตรียมสคริปต์ทุกอย่างเพื่อให้เจ้าของแบรนด์ทุกท่านได้อ่านก่อนพี่ปุ๊กลุกมันทำให้พวกเรารู้วิธีการเตรียมการและการรับมือที่ดีขึ้นเมื่อวานมันคือบทเรียนที่ดีมากๆและหนูไม่ได้รู้สึกแย่กับมันเลย
เล็กน้อยมากครับทุกคน ใช่ ใช่
ขอบคุณครับน้องเออพี่ปุ๊กลุกก็เนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยที่
ขอบคุณนะ
สู้ๆครับพี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
เกาหลีนี่จะตี 4แล้วเนี่ย
เนี่ยขนาดร้องไห้ยังหน้าใสเพราะใช้มาร์กอะ
เลยทุกคน
อย่าร้องไห้พี่
คือทุกคนไลฟ์เข้าใจครับแต่ว่าบางทีคลิปที่ตัดไปหรือว่าพาดหัวอะไรเงี้ยอาจจะทำให้
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย
อืม
แบบคนที่แบบไปเห็นแค่ช่วงนั้นนะเข้าใจผิดแล้วมาด่าพี่เขาไม่เกี่ยวทุกคนดูให้จบนะครับทุกคนคนที่อยู่เข้าใจหมด มันไม่ได้ผิดที่พี่ปุ๊กลุก
ค่ะ
ครับ มันเป็นที่เราขึ้นตะกร้าไม่ทัน
ไม่เป็นไรเลย
ครับเคลียร์ทีม TikTok แล้วเรียบร้อยเรื่องเล็กมากเขาบอกไม่งั้นเราไม่สามารถกู้ช่องได้ถ้ามันร้ายแรงจริงเขาแบนช่องไปแล้ว
พี่ปุ๊กลุกเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราไม่ได้อะไรเลยหนูบอกแล้วว่าการมาไลฟ์กับเจนนี่มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแบบใหม่บางทีเราตื่นเต้นเราทำอะไรไม่ถูกถ้าทุกคนอยากได้อะไรทุกคนบอกมาเราพร้อมปรับพร้อมเสิร์ฟให้ในไลฟ์ถัดไป พี่ปุ๊กลุกไม่ต้องร้องไห้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องขอบคุณน้องยิวขอบคุณ
แล้วถ้า แต่ว่าเจนถ้าพี่ปุ๊กลุกรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมรู้สึกผิดกับการที่เกิดขึ้นเมื่อวานจริงพี่ปุ๊กลุกต้องกลับมาไลฟ์กับเจนภายในเดือนนี้
นี่คุยกันนะแบบ พี่ปุ๊กลุกบอกเขาไม่กล้าไปแล้วอ่ะเขาไม่กล้า
ไม่กล้าไปแล้วว่า
ไลฟ์สดแล้วอ่ะ
ไม่ได้พี่ปุ๊กลุกแล้วเราจะกลับมา
พี่จะเลิกไลฟ์สดแล้วพี่ว่าพี่มือใหม่เกินไปพี่จะเลิกไลฟ์แล้วเจน
โอ้ยเก่งมาก
เฮ้ย พี่คนเรามัน
สิ่งที่เกิดขึ้นอะมันคือความผิดของเราเองครับของทางทีมเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ปุ๊กลุกเลยจะบอกให้นะครับทุกคน
ค่ะ ใครอยากให้พี่ปุ๊กลุกมาไปเม้นเลขหนึ่งมา
น้องเขาบอกว่าพี่ดึงน้องยิวแรงมากแล้วอยู่หน้าความไปที่ลำโพง
โอ้ย ผมสนุกมาก
พี่ปุ๊กลุกฟังนะ
ผมมีความสุขมากกว่านั้นนะทุกคนเลย
ของเจนคือดราม่ารายชั่วโมงพี่ปุ๊กลุกฟังนะดราม่ารายชั่วโมงแต่เราเลือกโฟกัสในสิ่งที่เรามีความสุขและเวลาคนบอกให้เราปรับอะไรเราก็แค่ปรับค่ะพี่แค่นั้นเลยมันง่ายมาก พอยมันอยู่ตรงนี้พี่ลองเราปรับเฉยๆเลยเอาแบบเบาๆเขาบอกโอเคไม่ชอบเสียงดังอ่ะเราก็เบาลงหรือแต่คำต้องห้ามใน TikTok อ่ะเจนบอกเลยจนทุกวันนี้เจนก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่มันเยอะครับ
นะพี่ไม่ต้องห่วงแล้วช่องกลับมาภายใน5
ครับ
นาทีไม่ได้5 ชั่วโมง
อ่า ความผิดเนี่ยมันคือไอ้บูมหรือเปล่าถ้าบูมอยู่เราไม่ไปกระชากหัวยือแล้วเราต้องไปกระชากหัวบูม
ทุกคนฟังนะพี่ขนาดอีบูมกินมาม่าในไลฟ์เจนโดนด่าอยู่3 วันแล้วว่าไปเพื่อนแดกมาม่า
ว่าไอ้เจนกับยิวกินกุ้งเผาหนูทำไมมานั่งกินมาม่าคนเดียวเอา
อืม อืม
เนี่ยเห็นไหมคือคนเขาพูดไปเรื่อย
อืม
คนมันอยากพูดเขาให้เขาพูดไปครับ
อืม เมื่อวานเจนนั่งหลับในไลฟ์คนก็บอกว่าเจนนี่ลำเอียงแบรนด์นู้นถือแบรนด์นี้ไม่ถือทั้งๆที่หนูหลับเหนื่อยใจแล้วหนูก็โดนด่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะพี่ปุ๊กลุกเพราะฉะนั้นนะคะเรามีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นกันดีกว่าและถ้ารู้สึกผิดจริงๆต้องมาภายในเดือนนี้ถ้าภายในนี้ไม่มาแปลว่าพี่ไม่ได้รู้สึกผิดจริง
ขอบคุณมากเลยนะน้องขอบคุณมากๆที่แบบไลฟ์เข้ามาถ้าเจนไม่พูดพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบหรือเปล่านึกออกปะแบบทุกคนก็ต้องการจะ
มันจบพี่แล้วเจ
confirm ว่าแบบ
นโอเคมากแต่เจนเอ็นดูพี่ด้วยซ้ำเมื่อวานอ่ะแต่เจนแบบก็
เอาตะกร้าลงก่อน ไม่มีส่งสินค้าโชว์
กลัวพี่เสียใจอ่ะพูดตรงๆนะเพราะว่าเราแบบว่าอยากให้คนที่เอาเงินมาให้เจนอ่ะพี่ไม่สมควรโดนด่านึกออกปะ
โอเค ขอสินค้าหน่อยครับ
แต่โอเคมันไม่สามารถควบคุมได้นะเวลานั้นแต่ไม่เป็นไรพี่วันนี้เราโตขึ้น
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องขอบคุณมากเลย
ขออย่างเดียวรอบหน้าเอาสินค้ามาเยอะๆโอเคป่ะพี่ไม้มาอีกนะ
ไม่ต้องจับลูก
พี่จะถอดลำโพงที่ลำคอออกพี่จะได้แบบว่า
เอาไปใส่บูมแทน
อืม
มาแม่ไม่เป็นไรนะ
เอางี้พี่ปุ๊กลุกไลหน้านะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ไลหน้าพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นทุกอย่างเป็นไปด้วยความโฟด้วยความจริงใจอยากพูดอะไรพูดอยากแก้อะไรแก้ทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้หน้างานเพื่อคนดูเสมอ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ได้
สู้ๆครับ
น้องเจนน้องนิวขอบคุณน้องบูมด้วย
สู้
ได้
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ห้ามร้องไห้อีกนะ
ห้ามลองนะ
ถ้าพี่ร้องไห้พวกเราจะเอาพี่ไม้นะไม่ใช่ห้ามร้องไห้นะ
โอเค <laughs>
ห้ามร้องไห้ โอเคเปล่า
พี่เปลี่ยนเป็นพี่เป็นคนเรียบร้อยไปเลยตอนนี้พี่ไม่กล้าตะโกนเลย
พี่อย่าร้องไห้แล้วปักตะกร้าแบบเจนนี่นะเดี๋ยวโดนด่า
พี่กลัว
โอเคโอเคให้น้องไปไลฟ์ต่อ
ล้อเล่น
ขอบคุณนะน้องขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไปขายของปักตะกร้าขายของให้มีความสุขพี่แล้วก็ขอโทษครั้งเดียวจบไม่ต้องขอโทษซ้ำซ้อนใครไม่ให้อภัยไม่เป็นไรให้เราให้อภัยตัวเองก็พอโอเคนะคะหนูขายของก่อน
โอเคขอบคุณมากเลยฮะ
บ๊ายบา ย